พี่ดาวหนูก็รู้จักนะรู้จักได้นานนานอยู่แต่ว่าพี่ดาว ก็คนสนุกนะว่าสันนะคะแล้วก็ส่วนมากเพิ่นก็จะทำเพลงของเพิ่นเนาะสันนะคะแต่งเอง ร้องเองว่าสันนะคะเนาะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะพี่ดาวนะโอ้มีให้จ้าสันพี่ตู่สบายดีจ้า แซมมี่น้องกาสันไอ้ดาวสวัสดีจ้าไอ้ดาวนะคะสวัสดีนะคะทุกท่านพี่ตู่นะคะน้องมีแห้งจางฝากแม่ด้วยนะครับผมนะคะอาเคียงฟ้ารักไปไกลเลยไม่เอา แล้วมีคนใหม่แล้วคนประท้ายวสันนะคะเนาะ นะคะวสันนะคะพี่ดาโอ๊ตวสันสวัสดีจ้าน้องกาแซมมี่วสันนะคะเนาะพี่ไปล่ะครับสันบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะวสันนะคะบ๊ายบายนะคะมีแห้งจ้าสันได้ค่ะพี่ตูนนะคะ น้องกาวนะคะค่ะพี่อู๊ดวสันนะคะเนาะพี่ดาวสวัสดีนะคะคุณแซมมี่น่ารักนะคะแซมมี่น้องกาเองค่ะพี่ดาววสันนะคะเนาะมาลีนะคะสวัสดีจ้าตะวันวสันนะคะ น้องฟ้ารักพี่ดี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  <laughs> ก็มีแต่น้องฟ้ารักวสันนะคะเนาะแกแต่พี่ดีพี่ดีหัวเราะอยู่นี่วสันอะไรเหรอ <laughs> สติกเกอร์หัวเราะมาตลอดเลย อ้าว พี่มาริจันนะคะสติกเกอร์มาให้นะคะใบข้าวสบายดีสบายดีจ้ะน้องใบข้าววสันนะคะเป็นกำลังใจให้พี่นี่นะคะจุ๊บจุ๊บวสันนะคะน้อง ไอ้ดาวสวัสดีดาวนะคะสวัสดีจ้าคุณมีแห้งจาง love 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 นะคะผมนะคะพี่ดาวก็หัวใจบวกๆมาให้นะคะขอบคุณนะคะจึ๊ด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 วสันนะคะน้อง น้องกาวสันนะคะเนาะโน้ตบอกินทุเรียนขายอย่างอ๋อเหรอ บอกินแต่ขายโอ้ยมันก็สิติดมืออยู่ดอกมันก็พอได้ จริงอ่ะ ขนาดผ่านี่นะชอบกินมากขนาดผ่าทุเรียนนะรู้เปล่าแล้วมันก็แก่มาใช่ไหมแล้วเราเอาในมันออกแล้วมันเหลือไปปลายมันแหลมๆน่ะเห็นป่ะมันสดเฮายังเอามือไปจี้ออกมาเลยคว้ามัน เอามือกลับไปเสาะนะเข้าใจป่ะ ไม่คือแบบว่าไม่ให้มันติดเปลือกไปเลยนะ หนึ่งมันแพง อ๋อนิดเดียวก็ได้สองมันแซ่บ สาม มันได้ดูดนิ้วน้ำ <laughs> โดวสันนะคะเนาะโดโด ผมขอตัวไปลาจักรยานก่อนนะครับจ้าได้ภาษาโดโดจ้าบ๊ายบายจ้าซาร่าสครับสติกเกอร์มาให้นะคะขอบคุณนะคะน้องกาเขาจึกกันแล้วตีโอ้เขาจึกกันแล้วเขามาประกาศบอกก็แต่ตัวโต ไอ้ โอ้ยพี่บุญธรรมที่รักที่รักวันนี้สวยพิเศษเลยวสัน อ๋อ จริงเหรอแง่สิไปเมียง ว้าวแล้วสิลงกับสิไปเมียง นัดบ่าวหมอไว้ <laughs> นัดบ่าวหมอไว้ <laughs> พี่ดาวนะคะคำเตือนภาษานะคะอันให้กลับบ้านนี้คุณน่ารักเกินไป จัดรายการรู้ไหม คนอื่นอิจฉา เพราะเจ้าของบ้านสวยแล้วยังพูดดีทำให้คนอื่นด้อยกว่านี่คือคำตำหนิครับ <laughs> พี่ดาวดูพูดอะไรฟังนะ ไอ้คำที่ว่าเอาน่ารักสวยเกินไปหนูไม่เถียง แต่ว่าเวลาหนูขึ้นว่าว่าสันคนอีสานย้อนว่าน้องพูดดี หนูพูดดีตรงไหนฮะเนี่ย หนูจะกินหัวเพื่อนแล้วนี่ตอนนี้ <laughs> หนูพูดไปก็บอกว่าอย่าอ้าปากกว้างบ้างโอ้อย่าพูดเสียงดังบ้าง พี่หนูโดนมาทุกคำพูดแล้วพี่ประสานแต่ว่าหนูก็เป็นตัวของหนูไงพี่ ถ้าวันไหนหนูทำอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ คุณอนุสรณ์สุโขทัยนะคะ สวัสดีนะคะ นะคะ love 27นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ น้องใบข้าวนะคะ ขอบคุณนะคะวาสนะคะ เป็นคนไทยจ้า พี่เป็นคนไทยนะคะวาสนะคะเนาะแต่ว่าพูดอีสานนะคะ ขอบคุณนะคะวาสนะคะ พี่ดาวสตูดิโอนะคะ ขอบคุณนะคะทักทายมานะคะ คุณนุสรณ์นะคะ สุโขทัยนะคะสวัสดีนะคะน้องนี้นะคะ love 27 27จ้า ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ดาวสตูดิโอนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่พวงนะคะ สวัสดีนะคะ พี่พวงพี่สวัสดีนะคะ พี่พวงนะคะแม่พวงนะคะหัวใจรักหัวใจกอดๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะนะคะ อนุสรณ์สุโขทัยนะคะ คุณแม่พวงคุณแม่พวงนะคะ สวัสดีค่ะนะคะคุณแม่พวงนะคะ คุณดาวสตูดิโอดีจ้าดีจ้าน้องกานะคะ พี่นุสรณ์พี่นุสรณ์สุโขทัยนะคะ สวัสดี